ครับพามาดูเห็ดปวกครับ เห็ดปวกนี่เกิดอยู่ สวนยางพาราแล้วครับ ออกมากรีดยางครับเจอ พอได้แก่วครับ นะฮะ สักหลายดอกก็เป็นสิบแล้วครับ เดี๋ยวเก็บแล้วครับแต่มันดอกเล็กครับ เราไม่ต้องไป เอารากเขาอะไรมากมายเขาเขาขาดเลยครับเนี่ย สงสัยพวก มดพวกหนอนอะไรเขาเจาะรากเขาแล้วครับโคนเขา เริ่มจะเปื่อยแล้วครับดอกนี้ไม่เอาแล้วไปหมกครับไปหมกดอกเล็กๆอย่างเงี้ย ดอกใหญ่กว่าดอกเห็ดปวกไก่น้อยหน่อยนึง เห็ดปวกไก่น้อยเขาจะดอกเล็กกว่านี้ เยอะเลย น่าจะเป็นเห็ดนะครับเนี่ย เออครับดอก อีกสองดอกครับ โดนแทะโดนกัดหมดแล้วครับ เดี๋ยวเก็บไปทำเชื้อดีกว่าครับ นี่ครับดอกนี้ก็ไปทำเชื้อเลย เราได้ไปเยอะแล้วครับมีพวกเขาอยู่ เดี๋ยวไปรวมกันทำเป็นเชื้อเห็ด ดอกเล็ก แต่ดอกสวยครับดอกเล็กแต่ดอกสวยอยู่ ไปดูกัน เก็บ เก็บเห็ดในป่ายางพารา ดอกนี้ยังสวยอยู่ ดอกใหญ่กว่าเพื่อนฮะ มันมีแต่ดอกเล็ก ก็จะไปทำเชื้อเห็ดนะฮะ ไปรวม ไปรวมทำเป็นเชื้อเห็ดดีกว่า ยุงก็เยอะครับ ครับหมดแล้วครับ เดี๋ยวเดิน ดูต่ออีกครับ